ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ BMW ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ปีนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าเป็นปรากฏการณ์ของการเปิดตัวและเปิดจองครั้งที่ สี่ ของรุ่น G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ Sport Naked เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยสิบสาม ซีซี รุ่นนี้นี่เอง โดยวางราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หลังจากการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อ หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา ในงาน Motor Expo สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยอดจองในครั้งนั้นนะครับถือว่ามากพอสมควร แต่เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงการส่งมอบรถนั้นทำให้มีการคืนใบจองกันอย่างมากมาย สุดท้ายการเปิดจอง สาม ครั้งที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนเกือบจะสูญเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดตัวครั้งที่ สี่ ในปีนี้จึงเป็นการเปิดตัวที่ต้องมาดูกันว่ายอดจับจองนั้นเป็นอย่างไร กระแสข่าวล่าสุดนั้นบอกว่านะครับ G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ มียอดจองไม่มากนัก เพราะว่าค่อนข้างช้ำจากการเปิดตัว สาม ครั้งที่ผ่านมา นับเป็นเวลารวมกว่า หนึ่ง ปีครึ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอยรุ่นนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็บอกว่ารอให้รถเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และจำหน่ายที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาว่า G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ จะมีการเปิดตัวเปิดให้จองหรือไม่อย่างไรนั้นวันนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนครับว่าจะมีการส่งมอบรถอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับการเปิดตัวที่ล่าช้าของ G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ ถึง หนึ่ง ปีครึ่ง ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้ว อาจมีอายุการใช้งานเพียงแค่ หนึ่ง ปีครึ่งก็ตกรุ่น โฉมใหม่ของ G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้าก็คือปลายปี สองพันสิบแปด อาจเป็นโมเดลที่มีอายุสั้นกว่าที่หลายคนจะคาดหมายได้ ดังนั้นนะครับ G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ จึงเป็นโมเดลที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการมอเตอร์ไซค์ว่า มีการเปิดตัวและเปิดให้จองถึง สี่ ครั้งในช่วง หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา ส่วน G สามหนึ่งศูนย์ GS คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ส่วน Acura สามหนึ่งศูนย์ เป็นแผนของ ที วี เอส ไม่ใช่ BMW แต่ประการใดครับ